ส่วนในฝั่งของภาครัฐค่ะพลเอก ประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยังพูดถึงการจัดซื้อเรือดำน้ำของกองทัพเรือด้วยนะคะพลเอก ประวิตรยืนยันบอกว่าเป็นการจัดซื้อด้านความเหมาะสมมีความเหมาะสมแล้วทั้งเรื่องของราคาสมรรถนะของตัวเรือนและผ่านการพิจารณาของคณะกรรมการหลายคณะไม่มีใบสั่งจากใครทั้งสิ้นค่ะ
ตัวเองนะ สั่งใครไปสั่งได้ เขามีคณะกรรมการตั้ง40-50 คนเยอะแยะไปหมดไม่เอาก็ไม่เอาเอาก็เอาเขามาเปรียบเทียบไปตั้งหลายประเทศนะครับ ไม่มีใครสั่งหรอกครับนายกท่านก็ไม่สั่งผมก็ไม่สั่งสั่งทำไม ไม่ใช่ว่าเขานั่น คือเขาต้องดูหลายอย่างนะครับไม่ใช่ว่านะถูกอย่างเดียวก็ไม่ได้ ดูธรรมชาติอย่างเดียวเนี่ยราคาแพงมันต้องดูหลายอย่างประกอบกันนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับเขาต้องดู
ครับอันนี้ก็เป็นคำยืนยันนะครับออกมาจากในฝั่งของรัฐบาลนะครับทั้งเรื่องของราคาที่เหมาะสมนะครับสมรรถนะของตัวเรือด้วยยังไงก็ตามนะครับเดี๋ยวช่วงประมาณสักบ่าย
ค่ะ
3 โมงวันนี้นะครับรอคำแถลงของทางกองทัพเรืออีกครั้งนะครับ